สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหาแต่หี ไม่เข้าใจ <laughs> เป็นอะไรกัน เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ยทำงานมีแต่หีโผล่มาทั้งวันเลย ส่งไปให้แล้วก็ยังอยากจะดูอีกหมายความว่าไงเนี่ย คนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะธรรมโมบางดี ดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่า ดูแต่หี
วันพระใหญ่บอกด้วย
วันพระใหญ่นะ หีละงอมกันทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงเลย <laughs> เฮ้ย คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรครับผมไม่เข้าใจ ตายแล้วทำงานทั้งวันเลยหีโผล่ทั้งวันเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย โอ้ยตายแล้วพวกท่านมวยมาแล้วก่อนนะดูหีไปก่อนเขาจะดูมวย